ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้ก็วันอังคารที่ 6 มกราคม 2569 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของแม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ มาอีกแล้วนะครับ หลายๆ อาจารย์ ครับ มื้อคืนนี้เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 5 มกราคม 69 ลาวพัฒนาออก 883 845 ครับ เลขล่างก็ออก 38 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของแม่น้อยงวดที่ผ่านมานี่พี่น้อง มาตัวกันพี่นะพี่น้องเด้อ 83 เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าชุดวินเพิ่นพี่น้อง มาเบิดคู่ตัวเลย 3 4 5 8 ครับ 3 8 4 5 มาเบิดทั้งสี่ตัวนะครับ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นหลุดเด้อพี่น้องเนาะ 8 กับ 9 กับ 0 บ่มา ครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นตัวกันไว้ 83 นะครับ เอา มื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับ พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาแม่น้อยนะครับ วันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ 7 ครับ ลาวพัฒนาแม่น้อย ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับ5กับ6นะครับ ครับชุดเต็มชุดวิ่นเพิ่นนะพี่น้อง4 5 6 0 1 2นะครับ อ๋อสิมี60 61พร้อมเลยพี่น้อง5 50 51 52นะครับ60 61 62นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง นะครับ ครับส่วนตัวกันได้พี่น้องเด้อกันกับ4นะพี่น้อง ครับ สิบ่มานำกันที่เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่7มกราคม2569ลาวพัฒนาแม่น้อย บนล่างวิ่งรูด5กับ6ครับชุดวิ่งกับ4 5 6 0 1 2เนาะพี่น้องเนาะ ครับ50 51 52 60 61 62กัน41 42นะครับ งวดที่ผ่านมาเขาตกกลับเด้อพี่น้องเด้อ83เลขออก38เนาะพี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้วอย่าลืมพี่น้องมักสอบตัวใดก็จะลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ ครับพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปังอีกเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปังอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม